เกม20แพ้โดนอะไร แพ้โดนอะไรครับ วิดพื้น10ทีแหละ
โอ้ยอ่ะ
หรือไปทำเครื่องนั้น ไปทำเครื่องนั้น10ที
10ที โอเค
15ที
โอเค
โอเค
10อ้า shit
10เอาค้างไว้เปล่าค้างไว้ค้างไว้
จะหมดละ 10
เฮ้ย
ไปเลย
ยังไม่หมด
นี่ไง10
ยังไม่หมดไง
ชนะไง
คือก็เอาออกก่อนก็เหลืออีก2ไง
อ๋อ อ๋อเข้าออกใช่ไหม
บีเอาออกแล้วเขาก็ออกไง อ๋อไม่ออกนี่หว่าบีเอาออก 1 5
ไม่เข้าออก Oh my god แต่เขาใช่ไหม0
5ไป15ที หือหือหือ หือ อ่า ไม่ลูกเท่าไหร่แล้ว
4 5 6
นับ
4 15
ครบละ
15ไง
โอเคแก้เบื่อ